สบายดีพี่น้อง และฝั่งลาวและฝั่งไทยต่างประเทศนำเด้อ
อ่า พิมพ์อ่ะหนึ่งสามศูนย์ อ่ะ
จดเอาหนึ่งสาม
มาพบกับเฮาคือเก่าพี่น้อง
เดี๋ยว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  พิมพ์ส่งไปให้เดี๋ยวส่งไปให้
บ่าวอุ้ย Channel เปิดผ้ามาเย็น
มามามา
เฮแป้งสับเป็ดพี่น้องนี่
โอ้ยเห็ดในมือเปื้อนเนี่ย
โครงเป็ด
เห็ดเลยแล้วครับ
ลาบหมูสับนี่เซฟในเอามาอีกเลยพี่น้อง อืม
เนียนเลย
อ่ะ
นี่นี่นี่
อืมมันโทรไม่ใช่โทรอันนี้ดิ
นี่ ได้
อืม อ๋อไม่ใช่
ใช้
เขาล่อ
ไม่โทรไลน์
เอาเนื้อมันออกไปเบิดเลยพี่น้องเหลือแต่โครงมัน กับตูด ตูดมัน ตูดเป็ด อันนี้จักโครงนี่พี่แป้ง
อืมเยอะเลยนะ
ว่า
เอาเอาของเพื่อนมดนะ
<laughs> เอาก็กินมาจนเบิดบ่
เออ
สุกเลย
ลุกเบิดแล้ว
เด้อกินข้าวเด้อ
ก็ไม่เห็นลูก
เอาน้ำจิ้มไหน
มันย่างสำหรับไปที่ศพ
อันนี้ ลาบหมูพี่น้องลาบหมูสับ
ในใช้น้ำจิ้มของเมื่อวานเนี่ย
ฮะ
อืมโค้งใหญ่ๆเลยพี่น้อง
ใช้น้ำจิ้มของเมื่อวาน
กินตัวไหน
น้ำจิ้มซีฟู้ดเหรอ
ให้มึงเอาของตู้เด้
น้องใหญ่ฮะ
อันนี้ แป้งเห็ดวีซ่าพี่น้อง
เอามากิน
ข้าวเหนียวเฮามันคือหนึ่งน้อย
ไปแล้วเขาว่าเขาทำว่าเขา
มันเก่าเต็มหม้อเมื่อแต่เช้าพี่น้องมื้อนี้มันบ่หลาย
มันเอาเขาไปแล้วของกิน
แป้งเห็ดวีซ่า
อืม มันไปกินนอนเพียเนี่ยมัน อ่า เขาเคยหันหมูกินนั้น
อืม
บ่บ่บ่ ความกินกับลูกกับเมียมันยังมันแซ่บเลย
อยู่ในครัวคือเก่า
กับหมู
กินอันนี้
นะพี่น้อง
กับหมูก็กินอยู่ครับ มันก็นอกบ้านช่วงกินหมูมันช่วงกินน้ำเมียเนาะบาง
มันจะแย่งโหมเลยไป
เพราะว่าตูดมันก็แซ่บเลย
เฮ้ยลงทางขยะ
เอาไปทำ
กินกิน
มาพี่น้องมากินข้าวนำกันกินข้าวหลายคนพี่น้องจังแซ่บ
เอาไว้เลย
คนสิบเอ็ดคน
อันแห้งหรือยังล่ะอันนั้นน่ะพี่
งะ
แห้งแล้วแห้งแล้ว
มี่เอามา
โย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 
มามามา
มามาพี่น้องมา
เกินแห้งแล้ว อ่ะ
แดงรายการเนี้ย
เนี่ยอ่ะ แห้งบ่
วันนี้กินโครงเป็ดมื้อนี้พี่น้องเด้อ
ตูดเป็ด
ลงไปนั่งเงี้ยลงในจาน
มากินนำกัน
ตูดเป็ดตูดเป็ด
ยศมากเนาะ
<laughs> เป็ดเป็ดเนาะ
โอ้ย
หอดเลยผมยศมากเนาะ
แก้เบียร์เนาะ
เอาเอาเอาหมดแรงสิให้จักสามขวด
อยู่แป้งจะให้
หักเอาเงินไปเลย หมดแรงสิให้สามขวดเด้อ
อืมอืมอืม
เงินตอกเงินติดพี่แป้งเขาก็ไปกินไปซื้อแล้ว
ถ้าไปซื้อเบิดเมื่อวาน
เขาไปซื้อ กุ้งแล้ว
พี่น้อง
แจกทิปแล้วเดี๋ยวนี้
มาพี่น้องมา
แจกแล้วไม่ได้แจก
กูละร้อยกูละร้อย
แล้วหายกูละร้อย
แจก
ยืนกินคือตาหาเลยเนาะพี่มี่
เขาบอกเขาพี่แป้งหับไปเลยว่ะง่าย
พิมพ์น่ะไม่เรียกพิมพ์น่ะยศ
ห้องน้
ไปจับไปจ้ากลับตอนตอนเว้นเว้น มีแต่ที่หนึ่งอยู่
ของใหม่ๆเลยเขาเอามาพี่น้อง
แจกเงินให้
อืม โอ้เป็ด
เจ้างาน
มาเด้อพี่น้องมากินข้าวนำกัน
นะ เราเป็นยิน
กินกับโครงเป็ดมื้อนี้
เน้นเมื่อนาไปแบ่งไป
นั่งหัวไอ้นายเลย
อันเนี้ย อันเนี้ย วันเสาร์คนเยอะ เขาเขาเลาะออกมาใหม่ๆเป็นของวันนี้ไม่ได้ค้างไงมันเลยมีรสชาติ
อยู่นี่หาตังมานั่ง
เออหมุน เขาเป็นเป็ดย่าง เดี๋ยวเขาจะปรับแล้วอบ ให้พี่ตัวไปแก้มเบียร์ตอนเย็น
เอาเป็นโต
ก็ให้สามขวด
เอาเป็นโตให้เบิ้ลได้เลยจ้ะ
วิ่งเอาไปไหนวะ
อืม
รถไม่ไปเรียกแดง
กลับไปตอนก่อน
แซ่บบ่พี่มี่
เฮ้ย
ไปปิ้งแล้วมัน
อืมแซ่บพี่น้อง
ควัน
แบบว่า อร่อย
อ่า
มันแห้ง
หอม อร่อยมาก
เสียเวลาปิ้งทำไมไปหอดกินอย่างเดียวแล้วเตาพิซซ่า
ข้าวเหนียวร้อน
เรามาทอด อืมเตายายหนาแล้ว
ปิ้งแห้ง
แต่มันมันเนาะ มันไม่ค่อยมีเนื้อแล้ว แต่มันก็ได้อยู่นะรสชาติดีอยู่ เอาลูกแม่
อืมอัพเอาของเราเหมือนแนวของลุงเรามา อ่าเป็นถุงเอามาถุง
เฮ้ย อ่าหันอยู่ในครัวพี่มิ่งไงหันออกไปเอ้า
อืมแซ่บขนาดพี่น้อง
เห็นถุงแขวนเพราะยายเปียกเจ้าไม่มีอะไรมาให้คอยกินบ่มี เจ้าอะไรแขวนอยู่ตรงนั้นน่ะวะ
แล้วก็ แล้วก็จำแนวเอาแล้วก็บอก
อืม เอาเอาบอกเอาจ้ะเอาหมดเลยเด้อเออ
ไปก็ขอตัวกินข้าวนำเขาซะก่อนพี่น้อง
เนาะ ไม่ไม่ต้องพูดไม่ต้องอะไรเลยนะพ่อยายเปียกเนี่ย
อิ่มเลยพี่น้องกัน เออสักคน
เอามาดินะ
อืม อิ่มเบิดทุกคนเลยบ่
มันในขันก่อนจริง
หนักเลยเด้อ
อ่าแล้วมันจะ เด้งแค่นี้คุณลุงก็ปิ้ง
พักไปพักไป
ไหน
เดี๋ยว
ปีนรอบไหน
ไม่ยังอันนี้
ก็ปีนนะแม่พี่
ชมพัก
ตบพักไงวะ
อืม
กินบ่ได้มันแข็ง
ตัวเข่ามันพอดี
ว่าเออพอดีอิ่มเนาะ
พอแล้วเข่าในบ้านเราซื้อใหม่บ้านนี้เด็ก
อืมเออ
รับไปซื้อรับ
ซื้อมาโล
สองโล
ไปซื้อให้สองโลไอ้เจ็ดสิบบาท
เจ็ดสิบบาท
อืม
แล้วทอนให้ฉันเขาซื้อขนมกินเลยเด้อ
อืม เธอซื้อมา
นี่นะ
อืม
แสบรู้สึกแต่สวัสดี
แซ่บบ่
ไม่มัน
กินข้าวพี่หนึ่ง
ค่ะคุณหนึ่งมา
เอาแล้วไปทำอู่ดีเท่าไหร่รู้ป่ะสวัสดีจ้ะ
สวัสดีครับพี่หนึ่ง เฮ้ย
อู่ดี ในสตาร์ทหมื่นห้า
อืม
แบตเตอรี่อีกสองพันแปด
อืม
หนาวไง
อืมสบายเลย
เหลือหนาวก็เลยใส่บ้านผู้หญิงกับปิกนิกกันหน้าบ้านอ่ะ
หน้าหนาวเลยพี่น้องเดือนสิบเอ็ดล่ะ
เออ
อยู่บ้านเฮาหนาวหนาว
นี่ก็ถูกหวยเลี้ยงนี่น่ะ
เลี้ยงเลี้ยง
ฮะก็ถูกหวยเลี้ยงนี่น่ะ
พี่แป้งเลี้ยง
<laughs>
ถูกหวยพี่แป้งอ่ะ
เสียตังค์เมื่อวานนี้ไง
พี่แป้งไว้หัวแต่พี่แป้งเลี้ยง
เมื่อวานนี้
มีทรัพย์สินมีทรัพย์สินเพิ่มขึ้น
เลี้ยงไม่ถูกหวยพี่ติพี่แป้งก็เลี้ยงทุกวันเลยพี่หนึ่งเอ้ยสองแสน
อ่า
ผ่อนไป
กว่าบาทหมดหมดเลย
ผ่อนไปเรื่อยๆนี่ค่ารถยังบอกโอ้โห ทำที่สุด
หน้าร้านพี่น้อง บ่ยศกับบ่อไหนกำลังทำก๋วยเตี๋ยวอยู่ อ่า ลวกหมู อันนี้ทอดเจียวพี่น้อง เจียวกล่อง อืม เจียว ลูกค้ากำลัง นี่พี่น้องหน้าตาจะเป็นแบบนี้เจียวทอด เออ เพิ่นเฮ็ดใส่ถุงกลับบ้านพี่น้อง มีหมูมีเนื้อ อะไรสาวพิมพ์กำลังใส่ถุง แล้วลูกค้าก็ยืน นั่งเบิ่งอยู่พี่น้อง เอาละพี่น้องสิจบคลิปไว้เท่านี้พ้อกันคลิปหน้า มักกะกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องกดกระดิ่งแจ้งเตือนที่บ่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเรา ไปและสวัสดีพี่น้องสบายดีและสวัสดี